สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวงนะคะ คลิปแรนดอมคลิปนี้เราก็จะมาในหัวข้อที่ว่า ใครส่งพลังงานสาปแช่งคุณแบบลับๆนะคะ มีใครไหมที่แอบสาปแช่งคุณนะคะ แบบลับๆเลยนะ คิดอยู่ในใจนะคะ แล้วก็ไม่อยากให้คุณมีความเจริญก้าวหน้าสำเร็จนะ ส่งผ่านพลังงานของคุณเข้ามาด้วยการอนุญาตให้เราเปิดดวงชะตานะ กด subscribe ไลค์แชร์นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า ลัคนาราศีของคุณและเขาคนนั้นนะคะ เป็นกลุ่มชาวลัคนาราศีอะไร คลิปแรนดอมนะคะ อาจจะตรงหรือว่าไม่ตรงนะคะ ฟังเพื่อเป็นการนำทางเป็นแนวทางเนาะ มูลราศีมีนราศีกรกฎนะคะ วีโก้ราศีกันชาวธาตุดิน พลูโตธาตุลมมิถุนตุลกุม อคอเรียสราศีกุมชาวธาตุลมนะคะ ซันคนที่เกิดในวันอาทิตย์ ไฟชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู โทรัสราศีพฤษภชาวธาตุดิน แล้วก็วอเตอร์ชาวธาตุน้ำ มีนกรกฎพิจิกตัวเลขที่เกี่ยวข้องกับคุณและเขานะ มีเลขสอง เลขหก เลขสิบเอ็ด สิบสาม สิบสี่ ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม แล้วก็ยี่สิบสี่นะคะ ก็เข้ามากด subscribe อนุญาตให้เราเปิดดวงชะตา ฟังเพื่อเป็นการนำทางเป็นแนวทางนะคะ แล้วเราก็มาดูอักษรย่อ อักษรย่อ ชื่อเล่นชื่อจริงของคุณและเขานะคะ อักษรย่อนะคะ ชื่อเล่นชื่อจริงของคุณและเขา ตัว F flower ตัว R ตัว Q ตัว I ตัว H เฮาบ้าน ตัว G ตัว T ตัว W ตัว V นะคะ ก็มีหรือเปล่าเอ่ยนะ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะคะ ส่งผ่านเรื่องราวของคุณอนุญาตให้เราเปิดดวงชะตานะจ๊ะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าพลังงานของคนที่มักที่จะส่งนะคำสาปแช่งนะ เขาเป็นใครคนคนนี้ เขานะคะ กับคุณมีความสัมพันธ์อะไรกัน ที่มักที่จะส่งพลังงานของการสาปแช่งคุณนะคะ คนคนนี้เขาเป็นใคร มีความสัมพันธ์อะไรกับคุณ แล้วก็มีความเกี่ยวข้องอะไรกับคุณด้วยนะคะ เป็นเรื่องราวแรนดอมนะคะ เป็นพลังงานรวมนะ อาจจะตรงหรือไม่ตรงนะคะ ฟังเพื่อเป็นการนำทางเป็นแนวทางนะ อะไรที่ดีๆก็เอากลับไป อะไรที่เป็นพลังงานลบนะ พลังงานไม่ดี อย่าคิดมาก อย่าคิดเยอะนะคะ เรามาดูพลังงานของคนคนนี้เขามีความเกี่ยวข้องเกี่ยวพันอะไรกับคุณทำไมถึง นะส่ง เอ่อพลังงานของการสาปแช่งนะคะ ถ้าใครนะคะกลัวในเรื่องของคำสาปแช่งนะสามารถที่จะ เอ่อหาเช่าเครื่องรางของขลังที่เป็น Devil Eye แบบนี้นะคะเป็นลูกตาแบบนี้นะลูกตาปีศาจสะท้อนกลับพลังงานลบๆได้ นะคะแล้วก็สวยงามด้วยนะคะหากดซื้อนะในตะกร้าในต๊อกต๊อกนะคะ แอปต๊อกต๊อกเนาะมีเยอะแยะนะคะ เป็นความศรัทธาเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ พลังงานของผู้หญิงผู้ชายคนนี้นะที่มักที่จะส่งนะคะคำสาปแช่งคุณนะเขาเป็นใครเขามีความสัมพันธ์อะไรกับคุณ คนคนนี้ สี่คทาอิลิเวิร์ดนะคะไพ่กลับหัว เป็นนะอาจจะเคยอยู่บ้านหลังเดียวกันนะหรือว่าใช้ชีวิตครอบครัวด้วยกันเป็นภรรยาเป็นสามีกันคุ้นเคยกันแน่ๆเป็นญาติพี่น้องกันด้วย นะคะแล้วก็คนคนนี้ค่อนข้างที่จะ รู้จักคุณเป็นอย่างดีนะคะไปมาหาสู่กันบ่อยตอนนี้คือแบบตั้งแต่ที่มีเรื่องมีราวกันทะเลาะเบาะแว้งกันมีปัญหามีปากมีเสียงกันอะนะคะ คือมีในการที่แบบเหมือนเอาชนะค้าคานกันด้วยนะคะมีการโต้ คารมนะปะทะกันอย่างรุนแรงนะคะเอาชนะกัน คือหน้าที่จะ คนคนนี้นะคะ หลังจากที่เขาทะเลาะกับคุณ มีปากมีเสียงกับคุณนะคะ แล้วก็รู้สึกว่า เถียงสู้คุณไม่ไหวก็ได้นะเออนะคะ ก็ตอนนี้ ไม่ได้คุยกันแล้วนะคะคือเขา อาจจะเงียบๆหายไปหรือว่าไปไหนก็ไม่รู้แหละนะคะ คือณตอนนี้เวลานี้นะตั้งแต่ทะเลาะกันกับคุณอ่ะ มีปากมีเสียงคุณบางคนท่านนะถ้าแบบว่าไม่ใช่คนในครอบครัวก็จะเป็นเพื่อนร่วมงานได้ นะคะเพราะว่าสี่คทานี้เป็นเหมือนเป็นบ้านหลังที่สองได้ด้วย นะคะเป็นที่ทำงานเป็นที่บ้านนะเออก็เน้นในเรื่องของสังคมที่บ้านสังคมที่ทำงาน แล้วก็มีปากมีเสียงกันมีการทะเลาะเบาะแว้งมีความที่แบบเอาชนะค้าคานกันในเรื่องของคำพูด แล้วนะเขาเถียงไม่สู้คุณ นะคะเขาก็เหมือนกับว่าเออคุณอาจจะดุดุด่าว่าเขา นะทำให้เขาขายหน้านะแล้วเขาก็หายไป นะเขาไม่สู้คุณอ่ะเขาเถียงไม่สู้คุณด้วยนะแล้วก็คนคนนี้รู้สึกว่า เป็นคนที่ค่อนข้างนะคะ อาจจะเหมือนกับ ไปพูดนะคะ ไปนินทาคุณนะ ไปเล่าเรื่องราวของคุณ มีคนอื่นเขาเข้ามาถามนะ ถามเรื่องราวของคุณว่า เออ เป็นยังไงกันเนี่ย ทะเลาะนะ มีปัญหาอะไรกัน มีปากมีเสียงเรื่องอะไรกัน แล้วคนคนนี้ก็บอกว่า เออ ไม่รู้เหมือนกันสิ อยู่ดีก็มาด่าเราอะไรเงี้ยนะ อยู่ดีก็มาว่าให้เราเสียหายหายนะ ทั้งๆที่แบบว่าเขานั่นแหละนะ เป็นคนที่ ชอบหาเรื่องคุณก่อนนะ เป็นคนที่ก่อเรื่องก่อราวอ่ะ เหมือนกับว่าพูดหาเรื่องคุณอ่ะนะ เพื่อความสนุกปาก อาจจะแหย่คุณ อาจจะแซะคุณนะ อาจจะพูดเรื่องราวของคุณ เรื่องปัญหาของคุณ ชีวิตของคุณ นะ ชอบเหมือนกับว่า ชอบล้ำเส้นคนคนนี้ นะคะ แล้วก็พอคนอื่นถามก็บอกว่าฉันไม่รู้เหมือนกัน เออ ไม่รู้มันเป็นอะไรเนี่ย อยู่ดีก็มาโมโหใส่ อะไรเงี้ยนะ คือแบบว่าอยู่ดีก็ ไปพูดนะว่าคุณเนี่ยไปโมโหใส่เขา ไปโกรธใส่เขานะ ไปตะคอกใส่เขาอะไรเงี้ย นะ แล้วก็เหมือนกับว่าทำให้เขาเหมือนกับ อืม เขาก็ไม่ได้เถียงอะไร เขาก็เงียบนะคะ เขาก็ทำเหมือนกับว่าตัวเขาเนี่ยไม่รู้ไปสีภาษา ไม่รู้เรื่องอะไรเลย ทั้งๆที่เขาเป็นคนหาเรื่องคุณก่อน นะ พูดจายียวนกวนประสาทคุณก่อน หรือว่าพูดเรื่องนะครอบครัวของคุณเพื่อ พูดเรื่องงานของคุณเงินของคุณด้วยนะ พูดปัญหาของคุณด้วย นะคะ แล้วคุณก็คือแบบว่าเออ ก็บอกให้เขาหยุดอะนะ เพราะว่ารำคาญก็ได้นะคะ คนคนนี้เนาะ เรามาดูนะคะว่า เมื่อคุณกับเขามีประเด็นกันอะนะคะ มีเรื่องราวที่แบบเออพูดจาไม่เข้าหูทะเลาะกัน หรือว่าคนคนนี้ไม่ชอบคุณอะไรบางอย่างเนี่ย คือแบบทำเป็น innocent ทำเป็นใส่ซื่อบริสุทธิ์ นะ แล้วคนคนนี้หลังจากที่มีคนอื่นมาถามเขาเนี่ยนะคะ เขาทำอย่างไร เขาพูดถึงเรื่องคุณว่าอะไรนะคะ เขาเล่าเรื่องคุณว่าอะไร ให้คนอื่นฟัง คนคนนี้ คือทั้งๆที่คุณก็แบบไม่ได้สนใจเขาแล้วเนาะ อุ้ยเขาพูดค่ะ สามเหรียญเขาพูดนะ บอก บอกว่าตัวเขาเนี่ย คือไม่ได้ทำอะไรคุณเลยนะ ตัวเขาก็อยู่เฉยๆ ตัวเขาเนี่ยคุยแบบ เออ ปกตินั่นแหละนะ แต่ ตัวคุณเนี่ยคือแบบไปโมโหใส่เขาเองนะคะ ทั้งๆที่เขาก็ไม่ได้พูดจาว่าร้ายคุณเลย เขาบอกงี้นะคะ แต่ว่าคือเขาไม่ยอมจบนะ คนคนนี้ นะ ก็ยังแบบต่อความยาวสาวความยืดไปพูดให้คนนั้นคนนี้ฟังเรื่อยเปื่อยอะ ไม่พูดความจริงนะคะ คนคนนี้เจ็ดดาบอิริเวิร์ด ทั้งๆที่คุณน่ะนะคะ เป็นคนที่แบบอยู่เฉยๆ อยู่นิ่งๆ ไม่ได้พูดอะไรเลย ไม่ได้ เอ่อ ดุด่าว่ากล่าวหรือว่าแซะกันแน่กันแหนเขาเลย ไม่ได้พูดเรื่องของเขาเลย แต่เขาเนี่ยแหละ เป็นคนหาเรื่องคุณก่อน แล้วเขาก็ไม่พูดความจริงนะ เขาทำให้คุณโกรธ เขาทำให้คุณโมโหก่อนนะคะ เขามายุ่งเรื่องราวชีวิตของคุณก่อน คือแบบว่า มาตอแยคุณอะ มาหาเรื่องมาหาเรื่องคุณให้คุณโกรธ นะคะ แล้วก็ไม่พูดความจริงนะ ไปโกหกคนอื่นว่าคุณเนี่ยเป็นคนพูด หาเรื่องเขานะ พูดจา เออเสียงดังใส่เขา โมโหใส่เขา นะคะ ก็ไม่รู้อะไรประมาณนี้คือแบบพูดไม่หมด เล่าไม่หมดนะคะ คนคนนี้โกหก นะคะ โกหกคนอื่นว่าคุณเนี่ยเออสุดท้ายแล้วโยนความผิดให้คุณว่าคุณนะคะ โมโหโกรธเขานะคะ แล้วก็ไม่พูดความจริงนะ คือแบบใส่อารมณ์กับเขานะคะนิสัยเสียใส่เขาอารมณ์เนี้ยนะคะ คือไม่พูดความจริงอ่ะคนคนนี้ทั้งๆที่คุณเป็นคนที่แบบนิ่งๆเฉยๆไม่ได้สนใจเขาไม่ได้ไปหาเรื่องกับเขาเลยอ่ะนะไม่ได้พูดจาใส่ร้ายเขาเลย แต่คนคนนี้มาหาเรื่องคุณก่อน แต่ก็ไปเล่านะไม่ยอมหยุดนะเออไปพูดไปเล่านะว่าเออคุณเป็นคนนิสัยแบบเนี้ย เออชอบโมโห เออ อารมณ์ที่แบบไม่รู้จักระงับสติอารมณ์นะคะประมาณนี้เลยนะคะไม่รู้โกรธอะไรไม่รู้โมโหอะไรนะ ไม่มีวุฒิภาวะอะไรก็ว่าไปนะว่าคุณเนี่ยนะคะทั้งๆที่ตัวเองนั่นแหละเป็นคนที่แบบหาเรื่องคุณ นะคะแต่ไม่พูดความจริง เรามาดูซิว่าคนคนนี้เขาทำแบบนี้แล้วนะคะ คนอื่นนะมี feedback อะไรนะกลับมา คนอื่นเชื่อเขาไหม นะคะในสิ่งที่เขาทำเนี่ยคนอื่นเชื่อเขาไหมแต่คนนี้ก็ไม่ยอมหยุดนะคะก็ยังนินทาคุณคนอื่นเชื่อเขาไหมในสิ่งที่เขาพูด คนอื่นนะคะคนอื่นรู้สึกผิดหวัง นะคะคนอื่นรู้สึกผิดหวังในตัวคุณ แล้วก็รู้สึกว่าการที่คนคนนี้พูดเรื่องของคุณว่าคุณเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้คือเป็นการตัดสิน โดยที่แบบฟังความข้างเดียวอะนะคนอื่นคือแบบเหมือนกับว่าไม่เชื่อด้วยนะแล้วคนอื่นก็นะบางคนเนี่ยก็อาจจะเจอ คนคนนี้นะพูดจาใส่ร้ายด้วยก็ได้นะคะเป็นคนหาเรื่องอะเออไอ้คนที่แบบมัน หาเรื่องคุณสาปแช่งคุณเนี่ยนะจริงๆแล้วคือคนอื่นเขาก็เคยโดนนะคะโดนไอ้คนเนี้ยหาเรื่องแล้วก็สาปเออประมาณที่แบบว่า ชวนทะเลาะอะไรเงี้ยแต่ก็ไม่ยอมรับผิดนะคนอื่นก็เหมือนกับไม่เชื่อว่าคุณจะเป็นคนแบบนี้นะคะก็มีการรับฟังนะแล้วก็อยากจะพิสูจน์ด้วยนะแล้วก็รู้สึกผิดหวังด้วยเออไม่เชื่อหรอกว่าคุณจะเป็นคนแบบนี้จริงๆแล้วคุณไม่ใช่เป็นคนแบบนี้นี่นานะประมาณนี้เลยอะนะแล้วก็เขาก็จะพิสูจน์กัน ว่าสิ่งที่ไอ้คนเนี้ยนะที่คอยสาปแช่ง นะพูดใส่ร้ายคุณเนี่ยนะคะเล่าเรื่องของคุณไม่ยอมหยุดเนี่ย เออ ทำให้นะคะเหมือนกับว่า คือมันก็ไม่ยอมหยุดแค้นนะคุณเนาะนะก็เหมือนกับว่าไม่มีใครเชื่อนะคะพูดยังไงก็ไม่มีใครเชื่อไม่มีใครเข้าข้างเขา นะคะแล้วก็มีคนอยากจะพิสูจน์ด้วยนะคะคือแบบพูดไปเห็นไหมห้าถ้วยก็คือไม่มีใครเชื่ออยู่ดี นะเหมือนเขารับฟังนั่นแหละแต่เขาก็ไม่เชื่อไอ้คนนี้นะ นะคะเรามาดูซิว่าแล้วทำให้คนคนนี้ เกิดความรู้สึกแค้นใจแน่ๆเลยอะนะคะ คนคนนี้ก็เลยเกิดความรู้สึกนะคะแค้นใจ รู้สึกเหมือนกับว่าเออทำไมไม่มีใครเชื่อเขา นะคะเออ คุณ เหมือนกับว่ามีแต่คนรักคุณอะไรเงี้ยนะคะเขาทำอะไรทีนี้ คนคนนี้ เขาทำอะไรในเมื่อเขาคือแบบว่า แต่งเรื่องแต่งราวนะคะพูด ใส่ร้ายป้ายสีคุณให้คนอื่นฟังสักขนาดนี้แต่ก็ไม่มีใครเชื่อเขาแล้วคนคนนี้ นะคะ หลังจากนั้น ก็มีการที่แบบ มีการสาปแช่งคุณนะคะพลังงานของคนคนนี้ เขามักที่จะทำสิ่งใดนะคะส่งเขาส่งพลังงานการสาปแช่งคุณมาอย่างไรนะคะคนคนนี้ The Moon นะคะเขารู้สึกแย่นะคะคือแบบพูดไปก็ไม่มีใครเชื่อเขาพูดไปก็ไม่มีใครเข้าข้างเขานะคะการที่คุณดุนะว่าเขาเนี่ยคือมันเหมือนกับว่าคือเขารู้สึกแย่นะรู้สึก ขายหน้ารู้สึกหน้าแตกอะไรเงี้ยนะในสิ่งที่เขาเหมือนกับว่าเออตอนนั้นเขาอาจจะเหมือนกับว่าโกรธมากๆแล้วเขาก็ไม่ได้โต้ตอบคุณกลับมา แล้วนะคุณก็เหมือนกับว่าเออประมาณที่แบบ ไปห้ามเขาอะนะใส่อารมณ์กับเขาโมโหใส่เขาเนี่ยคือเขาไม่ได้โต้ตอบกลับมาแล้วเขาก็รู้สึกผิดด้วยเขาก็รู้สึกขายหน้าด้วยนะแล้วก็นะคะเหมือนกับว่าเออเขาเป็นคนผิดอะไรเงี้ยตอนนั้นเขาอาจจะนิ่งเงียบ นะแล้วก็ไม่พูดแล้วก็เขาก็อึดอัด เขาก็รู้สึกนะคะแปดดาบคือแค้นเคืองคุณมากเลยอะนะคะอีโก้เขาคือแบบเก็บกดในใจด้วยความที่ตัวเขาเนี่ยอาจจะเป็นคนที่มีอายุมากกว่าคุณ หรือว่านะคะรู้สึกว่าตัวเขาเขาคิดว่าตัวเขาเนี่ยคือแบบ อายุมากกว่านะคะแล้วโดนคุณที่แบบคุณอายุน้อยกว่าไปดุไปด่าไปว่าเขาเนี่ยทำให้เขาขายหน้า นะคะคนอื่นมองเขาในรูปแบบที่แบบเหมือนเออทำไมตัวเองอายุมากแล้วทำไมไม่เถียงกลับมาล่ะอารมณ์เนี้ยนะคืออาจจะมีคนบอกว่าเออทำไมไม่โต้ตอบไม่เถียงกลับไปล่ะแล้วทำไมเงียบล่ะนะคะด้วยความที่คนคนนั้นอาจจะตกใจด้วยก็ได้ไม่คิดว่าคุณเนี่ยนะจะดุด่าว่าเขาด้วยตัวคุณอาจจะเป็นคนเหมือนกับว่าเป็นคนเรียบร้อยเป็นคนนิ่งๆเงี้ยนะคะเขาก็ตกใจเขาไม่ทันที่จะสวนกลับมาก็ได้นะคะคนคนเลยคนนี้คนนี้ก็เลยเหมือนกับว่า มีความที่แค้นนะ เก็บความรู้สึกไว้ในใจนะ ทำตัวน่าสงสารนะคะ คีปลุกทำตัวน่าสงสารให้คนอื่นเห็นใจ แล้วก็ไปพูดไปบอกไปเล่าว่าคุณนะเป็นคนนิสัยแย่นะ คือแบบชอบใช้เสียงนะ ชอบใช้อำนาจอารมณ์เนี้ยนะคะ จริงๆแล้วเป็นคนนิสัยไม่ดีหรอกนะคะ เออ ใช้อำนาจอะนะคะ ทำให้คนอื่นเนี่ยเหมือนแย่เลยอารมณ์เนี้ยนะคะ ทั้งที่แบบบางทีก็เหมือนเป็นคนดีเนาะ เป็นคนมีน้ำจิตน้ำใจ แต่ทำไม เออ บางทีก็แบบนิสัยแย่แบบนี้นะ ชอบขึ้นเสียง ชอบ เออ เสียงดังกับคนที่แบบอายุมากกว่าไม่มีมารยาทอะไรเงี้ย เขาก็พูดไป ไปเล่าให้คนอื่นฟังนะคะ แต่ที่ไหนได้ เขาเนี่ยแหละนะคะ เป็นคนชอบหาเรื่องคุณก่อนนะ พูดแซะนะ พูดยียวนกวนประสาทคุณก่อน ทำให้คุณโกรธนะคะ ทำให้คุณเก็บอารมณ์นะ เก็บอาการไม่อยู่ คือแบบว่า เออ พูดทำไมเนี่ย ฉันรำคาญนะ เออ ชอบหาเรื่อง ชอบพูดจาแบบ เออ เนี่ยนะคะ คือแบบว่าไปพูดเนี่ย เห็นไหม The Devil ขยาย ขยายสามเหรียญ คือแบบไปพูดไม่หมดอะนะ ไปเล่าความที่แบบว่า เออ ใส่ร้ายป้ายสีคุณ ไปเล่าให้คนอื่นฟัง แล้วก็นะ ตัดสินเอาเองอะนะคะ คือเหมือนกับว่ามันก็มีคนที่แบบเชื่อบ้างไม่เชื่อบ้าง บางคนบางท่านนะ ที่แบบว่าโดนคนคนเนี้ย อืม ใส่ร้ายป้ายสี หรือว่าโดนคนคนนี้เคย เคยแบบพูดแซะกันแน่กันแหนก็ไม่เชื่อเขานะ เพราะว่า เออ ฉันไม่เชื่อหรอกว่าคุณจะเป็นคนแบบเนี้ยอะไรเงี้ยนะ คือแบบ คือมันเหมือนกับว่า คือการที่ตัวเขารับฟังมันก็ไม่ใช่ว่าที่เขาจะเข้าข้างคนคนนี้ไง ทำให้คนคนนี้โกรธนะคะ คือแบบใส่ร้ายคุณยังไงก็ไม่มีใครเชื่อเห็นไหม ก็มีความที่แบบส่องดูพฤติกรรมของคุณนะคะ แล้วก็จับผิดคุณนะคะ แล้วก็ไปเล่าไปบอกคนอื่น ว่าคุณเนี่ยเออเป็นคนนิสัยไม่ดีอย่างนั้นอย่างนี้นะคะ ที่มีชื่อเสียงประสบความสำเร็จได้เนี่ยนะ คือแบบอยากจะสาปแช่งให้คุณนะคะ เหมือนกับว่าเสียชื่อเสียง หรือว่าถ้าแบบสาปแช่งไม่ได้ก็จะทำเอง จะพยายามทำเองทุกวิถีทางเลยอะนะคะ ให้คุณเสียชื่อเสียงด้วยคำพูดของเขาเนี่ยแหละ เขาก็ไปพูดไปเป่าประกาศบอกคนอื่นนะ บางทีก็ใส่ร้ายป้ายสีนะ ใส่สีตีไข่บ้าง แล้วก็บางทีก็นึกในใจนะ ภาวนาในใจว่าสักวันหนึ่งขอให้ชีวิตของคุณเนี่ย เออ ล่มจมนะคะ ชีวิตการงานแย่นะคะ ซึ่งสุดท้ายแล้วตัวเขาเองน่าที่จะเหมือนกับว่า คือสาปแช่งยังไง ยิ่งสาปแช่งยังไง ชีวิตของคุณยิ่งมีแต่ความสุขความเจริญ มีแต่คนรักคุณอะ มีแต่คนเข้าข้างคุณนะ หรือว่าเวลาที่เขาไปเล่าอะนะคะ ไปเล่าเรื่องราวของคุณเนี่ย ก็ไม่มีใครเชื่อ มีแต่คนที่แบบว่าจริงเหรอ ฉันไม่เห็นเขาเป็นอย่างนั้นเลยนะ อะไรเงี้ยนะคะ มีแต่คนเข้าข้างคุณ มีแต่คนรักแล้วก็เอ็นดูคุณ มีแต่คนที่แบบชื่นชมในผลงานของคุณด้วยนะ แล้วก็เชื่อว่าคุณเนี่ยน่าที่จะเป็นคนที่แบบถ้าไม่ไปหาเรื่องคุณก่อนอ่ะคุณเป็นคนนิ่งๆนะ ถ้าไม่มีใครไปหาเรื่องคุณก่อนเนี่ย คือแบบคุณก็จะไม่โต้ตอบนะ เออ คุณเป็นคนที่แบบว่า คือไม่ชอบยุ่งเรื่องของคนอื่นก่อนนะคะ แสดงว่าคนคนนี้น่าที่จะเหมือนกับ ทำยังไง นะ ก็ไม่สามารถที่จะทำลายชื่อเสียงของคุณได้ แล้วก็ยังวางแผนอีกนะ เออ ยังคิดวางแผนนะ ที่จะ ทำทุกวิถีทางเลย นะ ทำให้คุณนะคะ ชีวิตแย่ไม่มีความสุข นะคะ เนี่ยประมาณที่แบบว่าคิดหาวิธี The Hangman เนี่ย คิดแล้วคิดอีกนะคะ แล้วก็นะคะ สุดท้ายแล้ว นะ ไปปั่นนะคะ ปั่นเรื่องปั่นราว ไปสร้างเรื่องสร้างราว ไปพูดไปบอกคนอื่นนะคะ แต่ก็ไม่มีใครจะเชื่อ เพราะว่าภาพลักษณ์ของคุณอดีตอะนะ มันเหมือนกับว่าคุณเป็นคนดีเสมอต้นเสมอปลาย คุณเป็นคนที่ไม่สุงสิงกับใครอยู่แล้ว คุณไม่ชอบยุ่งวุ่นวายเรื่องของคนอื่นอยู่แล้ว แม้คนคนนี้จะทำให้คุณเสียชื่อเสียง นะ แม้จะเป็นคนที่แบบว่าเหมือนไปเล่าอ่ะ ไปพูดนะคะ ไปบอกคนอื่นนะคะ ใส่ร้ายป้ายสีคุณยังไง แต่ก็ไม่มีใครนะจะเชื่อฟังเขา ไม่มีใครจะสนใจเขาเลยนะคะ คนอื่นก็ยังชื่นชม นะ ในผลงานของคุณในสิ่งที่คุณทำนะคะ ดูสิทุกคนเหมือนกับว่าไม่สนใจคำพูดของเขาเลย ไม่รับรู้ไม่รับฟังนะคะ แล้วก็ลืมไปเลย นะว่าคนนี้มาเล่าอะไรให้ฟังนะ ก็ไม่สนใจ ต่างคนก็ต่างไปนะคะ แล้วก็เหมือนกับว่าถ้าหากคุณ เป็นคนที่แบบไม่ได้อยู่ในพื้นที่ตรงนั้นแล้ว ไม่ได้ทำงานที่นั้นแล้วนะ คนคนนี้ก็ยังเหมือนกับว่ายังจะหาเรื่องคุณอยู่นะ เออ ยังตามราวีคุณอะนะคะ ทุกแห่งทุกที่ที่เขาตามอะนะคะ ถ้าแบบว่า เออ คนคนนี้รู้สึกว่าจะตาม จองล้างจองผลาญคุณอะนะ คนคนนี้คือแบบสาปแช่งคุณ บางทีก็เหมือนกับว่า ถ้าแบบเห็นคุณนะคะ มีชื่อเสียงนะ มีความสำเร็จเนี่ย คนคนนี้ก็เหมือนกับ เออ เหมือนจะเข้ามาส่องเข้ามาดูนะคะ ถ้าแบบบางคนบางท่านคือ ถ้านะคะ มีคนรู้จักคุณเนี่ย ก็มีการไปถามด้วยนะ เออ ถามว่าชีวิตของคุณเป็นยังไง เออ คนนั้นเขาก็บอกว่า เออ ไม่รู้ เออ ไม่ได้สนใจ ไม่ได้ไปติดตาม แต่คนคนนี้คือแบบมีความทุกข์ร้อนใจมากเลย อยากจะรู้เรื่องของคุณน่ะ นะ คือแบบอยากจะรู้ว่าเป็นยังไง อยากจะรู้ว่าสิ่งที่เขา พูด สิ่งที่เขาสาปแช่งคุณเนี่ย เออ คุณได้รับอะไรบ้างนะคะ คุณได้รับผลอะไรบ้าง แต่นะ คุณไม่ได้รับอะไรเลย คุณไม่ได้นะ ได้รับความเสียหายอะไรเลยอ่ะ เพราะว่าคุณเป็น The Magician คุณไม่แคร์คุณไม่สนในคำพูดของเขานะเพราะว่าคุณคิดว่าคุณอ่ะเป็นคนดีคุณทำถูกแล้วนะแล้วคุณก็เชื่อว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะแล้วก็จักรวาลจะรับรู้ว่าใครเป็นคนดีจริงใครเป็นคนไม่ดีจริงคนคนนี้ก็พยายามนะพยายามเลิกเกินที่จะทำทุกวิถีทางพูดใส่ร้ายคุณแม้ว่าคุณจะไม่อยู่ตรงนั้นแล้วหรือว่าคุณไปอยู่ที่อื่นแล้วไปทำงานที่อื่นแล้วเขายังพยายามตามดูนะคะตามส่อง ตามหาคุณนะเพื่อที่จะใส่ร้ายคุณเพื่อที่จะหาข้อผิดพลาดในชีวิตของคุณอะนะแล้วก็ยังเหมือนกับว่าคือ เออมีความแค้นใจอะนะคือคนคนนี้มีความแค้นใจ ทำร้ายคุณนะคะคือแบบแค่นี้เองนะคนคนนี้อะนะคะคือแบบว่าแค่โดนคุณดุนะโดนคุณว่าอย่างเงี้ยเพราะว่าเขาเป็นคนที่หาเรื่องคุณก่อน นะแต่ก็ไม่ยอมรับผิดไง เออนะคะทั้งๆที่แบบเป็นคนเริ่มต้นก่อนเป็นคนแซะก่อนเป็นคนพูดก่อนนะเป็นคนพูดจาไม่ดีก่อน นะคะ แต่ก็ไม่ยอมรับนะมาดูซิว่าพลังงานของคนคนนี้นะทำไมเขาถึงเป็นคนแบบนี้ทำไมเขาถึงแบบส่งพลังงานเดวิลนะพลังงานที่แบบสาปแช่งคุณอย่างเงี้ยนะเพราะว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณนะคนคนนี้ โอ้โห คุณมีความสามารถพิเศษไง นะคุณอาจจะเก่งมีความรู้มีความสามารถพิเศษเฉพาะด้าน นะคะคุณไฮโซอ่ะนะคะคุณแต่งตัวดูดีไฮโซ มีภูมิฐานคุณเป็นคนดีค่ะอิจฉาที่คุณเป็นคนดีนะคะคุณเป็นคนรอบรู้นะคุณเป็นคนมีความรู้มีความสามารถ นะรู้ รู้จริงนะคะแล้วก็ฉลาดมีเพื่อนเยอะ นะมีคนเข้าข้างคุณเยอะนะมีชื่อเสียงอีก มีความสำเร็จมีชื่อเสียงนะคะเป็นคนมีคนรู้จักดูแพงโอ้แต่งตัวดูดีดูแพงมีเสน่ห์เป็นคนฉลาด นะคุณเป็นคนฉลาดมีไหวพริบดีนะคะแต่เขามักที่จะว่าให้คุณอะนะว่าโง่ นะแต่ทั้งที่จริงแล้วเขารู้ว่าคุณเป็นคนฉลาดแต่เขาพยายามที่จะกดให้คุณแบบดูโง่อะไรเงี้ยดูด้อยค่าคุณอะคนคนนี้คือแบบนิสัยแย่มากนิสัยไม่ดีเลย นะคะเป็นพลังงานที่แย่มากนะคะแล้ว เรามาดูซิว่านะคำสาปแช่งของเขาถ้าหากคุณไม่ได้รับรู้เนี่ยนะคะ คำสาปแช่งของเขาจะสะท้อนย้อนกลับนะไปกลับกลับไปหาชีวิตของเขายังไงนะคนคนนี้ คือแบบ เออสาปแช่งโดยที่คุณเหมือนกับว่าคุณไม่รับรู้คุณไม่ใส่ใจคุณไม่สนใจแล้วชีวิตเขาจะเป็นยังไงนะคะ คือเราไม่รับรู้เราไม่รับทราบ นะคะในคำสาปแช่งของเขา แล้วชีวิตของเขาจะเป็นอย่างไร นะคะ อืมมันก็ต้องมีแบบ feedback นะผลสะท้อนย้อนกลับแน่ๆเพราะว่าเพราะว่าเราไม่รับรู้ไงเราไม่รับทราบว่าเออคนคนนี้สาปแช่งเรา มาดูซิว่านะคะ ผลของคำสาปแช่งนะ สะท้อนย้อนกับเขานะคะ อย่างไร คนคนนี้จะได้รับผลอะไร สองเหรียญนะ สาปแช่งอะไร สาปแช่งในเรื่องของการเงินนะคะ การเงินฝืดเคืองนะ คนคนนี้ รับซ้ายจ่ายขวานะคะ ไม่มีเงินเก็บ ไม่มีเงินออม มีปัญหาการเงินเห็นไหมนะคะ อดีตก็มีปัญหาการเงินอยู่แล้วนะ เสื่อมเสีย ชื่อเสียงในเรื่องของการเงิน มีสภาวะหนี้สินนะ แต่เก็บอาการนะคะ ไม่แสดงออก ไม่พูด ทำตัวเหมือนเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ ทำตัวเหมือนอยู่ในศีลในธรรม ทำตัวเหมือนเป็นคนดีนะ แต่นะ แล้วก็เหมือนกับว่าคนคนนี้อาจจะเหมือนกับไม่มีความสุขอะนะ ชีวิตก็เฝ้าแต่ส่อง เฝ้าแต่มองชีวิตของคุณ ตามหาข้อผิดพลาดของคุณ จับผิดคุณนะคะ ไม่เป็นสุข อยู่ไม่เป็นสุขนะคะ แล้วก็เรื่องของตัวเองก็มี มีเรื่องราวที่ปิดบังด้วย มีความลับนะ ปิดบังในเรื่องของการเงิน อ่ะ อาจจะมีสภาวะหนี้สิน การโดนทวงหนี้นะคะ อนาคตคือแบบว่าถ้าเขามัวที่จะมาสนใจชีวิตของคุณแล้วเขาไม่รู้จักพัฒนาชีวิตของตัวเองอะนะ ตัวเขาเนี่ยน่าที่จะโดนตัดสิน โดนลงโทษจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะทำทุกอย่าง ขัดขวางชีวิตของเขาทุกอย่าง ในเรื่องของการงานนะ ถ้าเขาแบบไปเล่าเรื่องราวนะ ชีวิตของคุณนะ ไปนินทาคุณกับคนอื่น เขาก็จะโดนคนอื่นนินทาเรื่องอื่นเหมือนกันนะคะ เรื่องการเงิน เรื่องหนี้สิน เรื่องนะคลิปลุก เรื่องเอ่อครอบครัวอย่างเงี้ยนะ ชีวิตครอบครัวไม่มีความสุข มีปัญหาการเงิน ทะเลาะเบาะแว้งกับสามีภรรยานะคะ ชีวิตไม่มีความสุขนะคะ โดนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ลงโทษนะคะ คนคนนี้เราก็ไม่ต้องไปสาปแช่งเขา เพราะว่านะคะ ผลกรรมที่เขาสาปแช่งเราแล้วเราไม่รู้เนี่ยนะคะ คนคนนี้ได้รับเวรกรรมจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะ ลงโทษเขาแน่นอน ใช้ชีวิตให้มีความสุขนะ ขอบคุณทุกการติดตามค่ะ